สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนนะคะ จะพาทุกคนทุกท่านมาขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนตอนมืดๆนี้เลยนะคะเนาะ เออนี่นะคะเนาะ เนาะ อยู่ที่วัดนะคะเนาะ ทุกคนขานะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนนะคะเนาะอยู่ริมน้ำคลองแสนแสบนี่เองนะคะเนาะ ทุกคนค่ะนะคะ นี่นะคะ เนาะให้ดูภาพบรรยากาศนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาล้วงไหนะคะเนาะขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนนะคะเนาะเรามาสวดมนต์ สวดมนต์ ขอ ท่องคาถาขอพรเจ้าแม่ตะเคียนมหาลาภนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนมหาลาภนะคะเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติบูชาจะมหาราชาสัมพัสเนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดีวันชัยมรสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ สาธุเด้อเจ้าแม่นะคะเนาะนี่นะคะ เจ้าแม่ ตะเคียนมหาลาภนะคะเนาะ เนาะ ที่นี่ก็จะเป็นวัด คือที่นี่เจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเนาะให้โชคให้ลาภคนมาเยอะแยะสังเกตจาก ชุดไทยที่เขาเอามาถวายนะคะเนาะ ทุกคนขานะคะเนาะ วันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภนะคะงวดวันที่สิบหกตุลานี้นะคะเนาะคุณแม่เจ้าแม่ตะเคียนจะให้อะไรนะคะเนาะสาธุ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 เจ้าแม่เอ้ย ให้โชคให้ลาภลูกหลานด้วยเถิดนะคะเนาะ เอามา ล้วงไข่นะคะเนาะล้วงไข่นะคะ เนาะ ล้วงไข่กันดีกว่าเนาะ สาธุสาธุ
ญตัง ทุกขา ปฏิปตังทิอาภินยัง
นี่ค่ะ
ญตังตัส
สาธุเด้อแม่เอาขอสามตัวก่อนนะคะเนาะ สามตัวก่อนนะคะ
ติอวิเท โก
เลขหกนะคะ เลขเก้าก็ได้นะคะเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะเนาะ
ปะ เม อกุศลาย
ได้เลขสองนะคะเนาะได้เลขสองนะคะ
กุศ
อีกหนึ่งตัวนะคะเนาะ
ภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิ ทิฏฐิ
ได้เลขแปดนะคะ เก้าสองแปดนะคะขอสองตัว สองตัวนะคะเนาะ
ติยาวิวิ
เก้าสองแปด
เทวกาเม
ได้แปดอีกแล้วนะคะเนาะ
สุป ธรรมังชา
หนึ่งตัวนะ
สุปสัมปัชชวิหารติทุก
สาธุสาธุแม่เอ้ย
ขา ปฏิปตังทันตา
หนึ่งนะคะเนาะ
พิญญังอา
แปดหนึ่งนะคะเนาะทุกคนค่ะนะคะเนาะแปดหนึ่งนะคะเนาะ
ป นิธิตัง ทุก ขา ปฏิป
เนาะ
ตังขิปปาพิญญัง
ให้ทุกคนชมภาพบรรยากาศนะคะเนาะ
อาป
ที่ริมน้ำคลองแสนแสบนะคะเนาะ
นิธิตัง ทุกขา ปฏิป
นี่นะคะ
ตังทันตาพิญญัง อาปนิธิตังทุกขา ปฏิปตังขิปปาพิญญังอาปนิธิตังตัส
นี่นะคะเนาะ
มิงสมะเย ภัสโส โห ติอวิเอ
สาธุสาธุขอพรไปพร้อมๆกันนะคะเนาะ
โส โห ติเม ธัมมากุศลา